ชาเลนจ์ใช้ชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิง Day 10กับความรักของเจ้าหญิงจะเป็นเยี่ยงไรเพคะ ว่าไปพวกเราทุกคนก็ต้องเคยฝันกันบ้างแหละ อยากใช้ชีวิตคู่กับเจ้าชายในฝันแสนสุขขนาดไหน จะอบอุ่นหวานโรแมนติกคลั่งรักขนาดไหน อยากจะบอกว่าหญิงออนเองก็คิดว่าโอ๊ยฉัน40แล้วทำไมฉันยังไม่เจอรักดีๆกับเขาแบบนั้นบ้าง จนวันหนึ่งได้มาเจอกับหม่อมแม่จุดจุดจุดเลยทำให้เข้าใจเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง จริงๆแล้วไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นเลยตัวเรานี่เองแหละเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งยิ่งเราให้เกียรติตัวเองรักตัวเองมากขนาดไหนคนอื่นเขาก็จะทำกับเราแบบนั้นเช่นกันอยากได้คนรักโรแมนติกกับเรา เราก็ต้องโรแมนติกกับตัวเองให้ได้ก่อน วาเลนไทน์ก็หาดอกไม้มาให้ตัวเองบ้าง บอกรักตัวเองชื่นชมตัวเอง อุ๊ยสวยจังเลยนะ น่ารักจังเลยนะ ยิ้มก็หวานหวานว่าเธอจะทำอะไรเธอก็น่ารักตลอดเลย นอนก็ยังน่ารัก นั่งก็น่ารัก เดินน่ารักก็ไปใหญ่ชื่นชมตัวเองไป บอกรักตัวเองไป ถ้าผิดพลาดขึ้นมาก็ปลอบประโลมตัวเองบ้าง บอกรักตัวเองไม่เป็นไรนะ เริ่มต้นใหม่นะ มันดีซะด้วยซ้ำเนี่ยที่เธอได้เรียนรู้และเข้าใจมันนะ อีกอย่างอยากทำอะไรอ่ะทำกินอะไรกินเที่ยวไหนไป อยากเจอใครไป แต่เราต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เราอยากได้เจ้าชายแบบไหน เราก็ต้องเริ่มเป็นเจ้าหญิงแบบนั้นก่อน เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็นเพราะคนรักของเราคือเงาของใจ ยิ่งเจ้าหญิงอย่างพวกเราได้ดื่มมัทฉะที่มีคลอโรฟิลล์ต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวพรรณดูสุขภาพดี รู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย สมองโปร่งความสุขเกิดทันทียิ่งได้รักตัวเองให้เกียรติตัวเอง feel เจ้าหญิงเกิดเพราะเราเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าหญิงเพคะ